ฟอร์ซ่านำโด่งมาเลยครับ ขึ้นนำ2-0แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าคาบ้านไหมเนี่ย
คาบ้านครับผม นะครับผม
<laughs>
รถเยอะเว้ย บิ๊กไบค์มือสองครับผมนะเรามีทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น D-Max เครื่องเทอร์โบ Civic Accord นะ
อ่า อ่าบิ๊กไบค์อะบิ๊กไบค์
นะไม่เบรก ไม่เบรกด้วยนะครับนะอย่างชอบเลยนะ
ไม่เบรกไม่เบรกเบรกไม่มี
เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกานะครับผม
เสียเวลา เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย
นะครับ ดูแล้วดูกันก่อนนะครับผมโซนออโต้ของเรามีอะไรบ้างนะครับผมฟอร์ซ่านำโด่งมาเลยครับ ขึ้นนำ2-0แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าคาบ้านไหมเนี่ย
คาบ้านครับผม นะครับผม
<laughs>
X-Max ทรงซิ่งทรงเชงทรงเดิมมีหมดหน้าคาร์บอนปั๊ม Brembo โช้ค Öhlins นะครับผม นะครับผมมีเพียบเลย
อ่าพูดไม่ทันแล้วพูดไม่ทันเออเบอร์ช่วงเนี้ย
นะครับผมและถัดมารถคนบ้าเราก็มี
เบิกแมนนะเบิกแมนไม่เบิกตังค์นะจะน่ะเล่นนะเล่นเล่น
ขอหน่อยไม่ได้เอาทางการนิดหนึ่งเบิร์กแมน400เราก็มีนะครับฟอร์ซ่าตัวรถทรงรถซิงจัดทรงทัวริงมีเช่นเดียวกันอายุงาน3เดือนผ่านโปรออกได้แล้วรายได้ 12,000 อายุงาน พูดทำไมซ้ำหลายรอบ
อืม
นะครับเอาประมาณนี้แล้วกันโซนถัดมาครับโอ้โซนด้านหลังไม่พ้นเลยครับต้องเป็นโซน touring ครับเริ่มต้นที่
อ่า
Z 900ใครมาจอดเนี่ย
ทัวริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวบั๊กอะเนี่ย
มีเรามี Z 900 เดี๋ยวพี่ด้านหน้าอีกนะเอาดีนี่
อ่ามี
touring ของจริงอยู่นี่ครับ CB 500X นะครับผมแล้วก็มี CL 500ด้วย CB 500X เราก็เปิดแสนต้นๆเองสบายๆนะครับแล้วก็
อ่า
ของแต่งพร้อมเดินทางเลยนะครับ CL ก็ไม่น้อยนะครับผมเดินทางได้เหมือนกันนะตัวนี้รถ วิ่งแค่ 3,000 โล แล้วก็อายุ
อ่า
รถอายุตัวรถ3เดือนเองนะครับผมก็เพิ่งไปตรวจคันมา
นะ
คนเรื่อง ถัดมาแบบรวดเร็วเลยครับผมโซนค่ายปีกนกรถสปอร์ตเรานะครับมี CBR 500 650 นี่มีอยู่ประมาณ10กว่าคันเดี๋ยวผมแถมน้ำแข็งให้ด้วย
เกินแล้วมั้ง
14 คันเนาะขวางทำไมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
นะลูกเมียน้อยเราเนี่ยนะ
อืม
นะ650รายได้ 15,000 นะอายุงาน6เดือนออกได้นะครับผมมีทุกแบบเลยท่อผ่าไม้น้องไม้น้อยท่อทรงกระป๋องนะครับสีน้ำเงินเราก็มี
ไม่ใช่อันเนี้ย
R3 เราก็มี
ตัวบ้าอีกแล้ว ตัวบ้าอีกแล้ว
ตัวบ้างอีกแล้วนะช่วงนี้รถจอดไม่ค่อยเป็นโซนเลยนะครับนะโซนนี้รถสปอร์ตหมดเลยครับผม
อืม
และโซนนี้ครับ แถวกลางของเรา ต้มจับฉ่ายครับผมใครอยากได้ข้าวสวยร้อนๆนะหรือใส่แกงใส่ถุงนะแจ้งได้เลยนะถุงละ40 บาท
อ่า
ไม่เบรกด้วยชอบ
ไม่เบรกผมไม่เบรก
นะแถวหน้าเรานะครับผมก็จะมีเป็น CBR 1000 ZX นะครับผม GSX S 1000เนาะ Ducati Monster นะครับผมอันนี้จะเป็นรถคลาสใหญ่เลยนะครับผม
อืม ใหญ่อะพี่ไซส์ได้หก
ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ปล่อยผ่านไปนะครับผมนะครับโซนถัดมานะครับเป็น
อ่า
CB นะครับไทดงไทเดนมี Z900 ตัวธรรมดาจอสีนะครับมีหมดเลย09เราก็มีนะครับผมโซนนี้
อ่า
นะ09ทำไมไม่เอาไว้ด้วยกัน
อืมแถวละคันแถวละคัน
เฟี้ยว นะครับ
แถวละคัน
เพื่อให้น่าค้นหา
ใช่
อ่ะ CB ไฟกลมเราก็มีเยอะเลยประมาณ 4-5 คันได้ตอนนี้เอามาแบบรวดเร็วนะโซนนี้เห็นไหม
นะมาบอกแล้วแถวละคัน
นะให้
ให้มาหน้าข้างมา
นะครับแล้วก็จะมี 07 ด้วยให้อยู่คุยกันไงพี่น้อง
พี่น้อง
นะครับผมแล้วก็คลาสสิกนะครับผมคลาสสิกเราก็จะมี T100 มี Interceptor และก็ลูกเมียน้อยอย่าง Z650 ขวางทำไมเนี่ย
คลาสสิก
เราก็มีฮะ
คลาสสิกอ่ะ
ใช่รวมกัน นะครับผมอ่ะโซนด้านหลังนี่เด็ดเลยนะครับ 4-5 คันรวมถึง 07 นี่ลูกรักผมเลย ทำไมถึงเลือกลูกรักวะ
ทำไมพี่
เราเปิดไม่ข้ามแสนไง 07 CB โครงแดง และก็ CB 500F Z400 พวกนี้ไม่ข้ามแสนนะครับและที่สำคัญอายุงาน 3 เดือนออกได้แล้วหลักๆเราเลยนะครับโปรของเราฟรีค่าจัดเครื่องดำเนินการในการจัดไฟแนนซ์ฟรีจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมใครอยากได้รุ่นไหนแจ้งมาได้เลยขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์นะครับผมมีซับดวงซับดาวให้ด้วยใครสนใจ walk in มาได้เลยที่เรา Terbikeshop นะครับอยู่เขตหนองจอกกรุงเทพคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวแจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ